วันที่ 25 มีนาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายกิรติ สามัชชิมา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสพป.มหาสารคาม เขต 1 เป็นประธานเปิดการประชุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียนการนำผลการประเมินคุณภาพ ภายนอกไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา และนายสุพิษ พรอยู่ศรี รองผู้อำนวยการสพป.มหาสารคาม เขต 1 พบปะผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพสถานศึกษา พร้อมกับมอบนโยบายด้านการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ลงสู่การปฏิบัติให้แก่สถานศึกษาที่ผ่านการประเมินภายนอกประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 จำนวน 12 แห่ง โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมการประชุม ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านเม่นใหญ่ โรงเรียนบ้านท่าตูมดอนเรือ โรงเรียนบ้านหนองกุงเต่า โรงเรียนบ้านดงเค็งดอนหัน โรงเรียนบ้านนานกเขียง โรงเรียนบ้านหนองตื่น โรงเรียนบ้านสมศรีมะแปบประชาบำรุง โรงเรียนบ้านโนนศรีพิบาล โรงเรียนบ้านเหล่าจันนาภู โรงเรียนบ้านโคกล่าม โรงเรียนบ้านโนนเกษตร และโรงเรียนบ้านโคกกลาง วิทยากรดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม คือว่าที่ร้อยโท ดร.สุเขต ศรีบุญเรือง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ จัดโดยกลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา กลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาณห้องประชุมพระราชสารคามมุนี
จากการที่ท่านกรรมการเนี่ยได้ศึกษา SAR ของเรานะครับ ตลอด 3 ปีย้อนหลังมาแล้วนะครับ ตลอดการดำเนินงานแต่ละปีมาแล้ว ท่านกรรมการเห็นแบบนี้
ก็รูปแบบค่ะ แนวทางแรกนะคะก็คือสถานศึกษานะคะจะต้องรักษาระดับของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดีอย่างต่อเนื่อง
ข้อที่1นะคะ แนวทางและรูปแบบนะคะ 1. นำผลการประเมินมาวิเคราะห์หาแนวทางร่วม
เราจะยกตัวอย่างนะคือต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ ตั้งเป้าหมายในการยกผลสัมฤทธิ์นะคะ มี best practice ของโรงเรียนนะคะ
สะท้อนผลการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนะคะ
ความรู้ สามารถพูดได้เลยค่ะว่าเป็นครึ่งวันที่มีแต่เนื้อไม่มีน้ำทำให้นึกถึงน้องๆทีมประกันที่โรงเรียนทำให้นึกถึงบุคลากรทุกคนอยากให้มาร่วม